เนี่ยอันนี้โยมก๊อกเนาะ
เออ
โยมงอกโยมงอก
ก็อู้หมูเรื่องฮะ
เออ
ก็อู้หมูเรื่องเลยค่ะ
เออโยมงอกนี่
เออ
โอ้
อัน
นะ มีบุญ
เออมีบุญ
มีบุญ โยมงอกเนี่ยมาช่วยล้างจานนะ
เออล้างจานกับล้างถาดแล้วก็ล้างหม้อแกงล้างโคก้
อ่ามาล้างจาน โอ เหรอ
เออ
ล้างจานโอ
เออ้
ดีดีดี
อันแค่ก่อนอันพอตัวอัน
มา เหรอ
หมาหมาตัวเล็กนั่นนะ
เหรอ อืม เนี่ยมาล้างล้างจานล้างใจมาล้างทุกวันเหรอ
เออ มันล้างทุกวันนะคะ
โอ้เก่ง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 
ฮะผมพูดไทยไม่เป็นนะ
อ่าบอกเป็นยางบอกเป็นยางบอกเป็น เออ โยมงอกลุงงอกลุงงอกอายุเท่าไหร่
อัน
อายุอายุเท่าไหร่
ที่ชิบไปแล้วกัน
อายุสี่สิบปลายแล้วมาล้างจานทุกวันเหรอ
มาล้างจานทุกวันนะคะ
อ๋อเก่งจังเลย
อัน อันพูดไทยไม่ไม่จ้างนะ
ดีดี ครับบ่จ้าง เออ
ไอ้หัว
อู้อู้อู้บ่จ้างอ่ะ
เออ
เออบ่เป็นอย่างบ่เป็นอย่าง
อัน ไปพระแสงตาเพิ่นไปไหว้ ไปผู้หลอนที่พระเขาที่พ่อตู้ก่อนไม้ก็
อืม อืม
ผมมาแล้วด้วยนะถ้วย
โอ
พูดไปแล้วสนุกไป
้ อ่าสนุกสนุก
เออ
อ่า
พูดไปไปเรื่อยๆเลย
อ่าโยมงอกเนี่ยเป็นคนอารมณ์ดีนะ
เอออารมณ์ดี
เป็นคน
อัน
อารมณ์อ่าอารมณ์ดี
ตัวตัวตัวก้อนนี้กินบุหรี่นะเดี๋ยวนี้กินข้าวเมี่ยงนะ
ละ
เนอะ
โอ
ตัวก้อนเอามาเบ้านะเอามาที่อันล้างถ้วยนะแล้วก็อันอัน
้ อืม เมื่อก่อนสูบบุหรี่
เออตัวก้อนนี้สูบบุหรี่นี่ยังนะนะยังอมเมี่ยง
อ๋อ
อมบุหรี่ยังละ
อ๋อบุหรี่นี่เลิกแล้วแต่ยังอมเมี่ยงอยู่
เออเออ อมเมี่ยงอยู่
อ๋อ
อ่ะ
แล้วต่อไปนี่จะต่อไปจะยังไหมเมี่ยงเนี่ย
เออมันยังผมมักหรอ
แล้ว
ผมมักนี้
อ่า ชอบอมเมี่ยงชอบอมเมี่ยง
เออ